เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาพบกับ Slide Diamond Carving Limited Edition 32 นิ้ว สีดำ สวัสดีครับ ผมน็อตจากช่อง Sprint's Memories นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Slide Diamond Carving Social Club Limited Edition นะครับ ขนาด 32 นิ้ว สีดำนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Limited Edition นะครับ ตัวเดียวของ Slide นะครับในปัจจุบันสำหรับ Carving Social Club นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับเกี่ยวกับการเล่น surf แล้วก็เซิร์ฟสเก็ตโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งมีการก่อตั้งนะครับในปี 2011 นะครับที่กรุงมาดริดประเทศสเปนนะครับสำหรับเซิร์ฟสเก็ตรุ่นนี้นะครับก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างแบรนด์ Slide นะครับแล้วก็ Carving Social Club ในการออกเซิร์ฟสเก็ต Limited Edition รุ่นนี้มานะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูสเปค แล้วก็รูปทรงของตัวเซิร์ฟสเก็ตตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูของแถมที่เขาให้มาก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ สติกเกอร์นะครับก็จะมีตัวสติกเกอร์ 3 แผ่นนะครับ 3 อย่างนะครับ ก็จะเป็น ตัว สายฟ้านะครับ สีเขียว แล้วก็มีคำว่า Slide สีแดงนะครับ แล้วก็ ตัวคำว่า Slide สีฟ้า สายฟ้าสีแดง นะครับ แล้วก็ โลโก้ Slide สีดำซึ่งเป็นโลโก้ของ Slide เลยนะครับ สิ่งที่เขาให้ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว skate tool นะครับเป็นรูปสายฟ้านะครับ แต่ว่า skate tool ของเขาเนี่ย ผมแนะนำว่าเก็บเป็นพวงกุญแจแล้วกันนะครับ ก็คือ มันจะไม่แข็งแรงนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆไปซื้อ skate tool มาใช้นะครับ อันละไม่กี่บาทนะครับ ไม่ถึง100หรือว่า100กว่าบาทแค่นี้ครับ ตัวนี้ให้ซื้อมาเก็บไว้นะครับ หลักร้อยครับตัวนี้ไม่แพง เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูรูปทรงกันแล้วนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ รูปทรงนะครับ ตัวนี้ก็ได้แรงบันดาลใจนะครับ มาจากตัว surfboard ในยุค 70 นะครับ เรียกว่าทรง classic single fin นะครับ ซึ่งเป็น ทรง surfboard ที่เขานิยมกันในปี 70 นะครับ ทรงมันก็จะคล้าย surfboard นะครับ แล้วก็ ทางด้าน tail หรือด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นทรงคล้ายๆเหลี่ยมเพชรนะครับ ก็เป็นชื่อของทรง diamond นะครับตัวนี้ ทีนี้เรามาดูขนาดนะครับ ขนาดของตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ความยาว 32 นิ้วนะครับ ความกว้าง อยู่ที่ 10.25 นะครับ ก็เป็นขนาดที่กำลังดีนะครับ เหมาะสำหรับ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะครับ ตัวนี้อยู่กลางๆ ก็เป็นไซส์ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ ขนาด 32 นิ้วนะครับ รูปทรงก็สวยงามนะครับ ทีนี้เรามาดู concave กันบ้างนะครับ Concave ตัวนี้ก็ มีค่อนข้างน้อยนะครับ ตัว curve ด้านซ้ายด้านขวาจะมีกระดกขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวด้าน nose หรือด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น ทรง ค่อนข้างจะเรียบแบนแล้วก็มี curve ข้างๆนะครับ ส่วนด้าน tail นะครับ หรือด้านหลังนะครับ ก็จะหางกระดกนิดนึง นะครับ ตัวนี้ทรงค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยวนะครับ ก็เล่นได้ค่อนข้างจะคล่องตัวนะครับ ทีนี้มาดูทางด้าน grip tape บ้างนะครับ grip tape สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ จะค่อนข้างละเอียดนะครับ grip tape แต่ละรุ่นของทรงที่เป็นรุ่นซีรีส์ Diamond นะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างของเบลฮาร่าก็จะเป็น ลักษณะโรยเกล็ดทรายนะครับ ก็จะหยาบๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น grip tape ที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ อันนี้ถอดรองเท้าเล่นได้ แล้วจะไม่เจ็บเท้าเลยนะครับ แล้วก็ grip tape ก็ แบ่งเป็น2ฝั่งนะครับ แล้วก็จะมี โลโก้สไลด์ตรงกลางนะครับ ก็งานค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนว่า Carving Social Club Limited Edition นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นสีดำ งานค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ตัวนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู wheelbase กันบ้างนะครับ รูน็อตถึงรูน็อตนะครับ ตัวนี้ในสเปคในเว็บนะครับเขาจะเขียนว่า 18 แต่ว่าผมวัดจริงแล้วได้ 17.5 นะครับ ก็ยึดจากที่ผมวัดจริงแล้วกันนะ 17.5 ทีนี้ฐานล้อนะครับ ที่ผมวัดก็จะได้ 21 นิ้วนะครับ จากฐานล้อถึงฐานล้อนะตัวนี้ wheelbase ค่อนข้างสั้นนะครับ แต่ว่าฐานล้อจริงก็ค่อนข้างยาว เดี๋ยวจะไปเล่นดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้รูปทรงมัน ค่อนข้างจะกระทัดรัดนะครับ ขนาด 32 นิ้วนี่ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังดีนะครับ เล่นได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเกิน 170 หรือว่าต่ำกว่า 170 ลงมา เป็นขนาดที่กลางๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสเปคช่วงล่างกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดู truck กันก่อนนะครับ truck รุ่นนี้นะครับก็เป็น Slide generation ที่ 3 แล้วนะครับ เป็น Slide truck ตัว 3.0 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น truck สปริงนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะปรับแข็งอ่อนได้นะครับ ที่ตัว น็อตตัวนี้นะครับ สามารถ ไข ตามเข็มนาฬิกาเพื่อให้มันแข็งนะครับ แล้วก็ไขทวนเข็มเพื่อให้มันอ่อนนะครับ ตัวนี้สามารถปรับแข็งอ่อนได้นะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ซื้อสไลด์ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะครับ ถ้าอยากเล่นสนุกขึ้นนะครับ ผมมีทำคลิปแยกเอาไว้แล้วนะครับสำหรับการโมสไลด์เนาะตัว truck ทุกรุ่นมันก็จะเหมือนกัน ก็ผมมีวิธีการถอดมาโมแล้วก็มาทาจาระบี เพื่อจะจูนให้มันเล่นได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าเล่นได้สนุกทีเดียวนะครับ โอเค ทีนี้ truck หน้าเป็นสปริงแล้วใช่ไหมครับ truck หลังของตัวรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น bushing นะครับ bushing ก็ข้างล่างนะครับ จะเป็นทรง บาเรลนะครับ ส่วนข้างบนจะเป็นทรงโคนหรือว่าทรงกรวยนะครับ ตัวนี้ก็ผมก็มีการสอดโมไว้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าได้ไปเดิมๆก็จะเล่นได้ค่อนข้างมั่นคงนิดนึงนะครับ ก็จะไม่ลื่นอะไรมากนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ลื่นๆเนี่ย สามารถปรับจูนได้สบายเลยนะครับ ทีนี้ เรามาดูตัวสเปคล้อกันบ้างนะครับ ล้อรุ่นนี้นะครับสำหรับ ซีรีส์ Diamond ทั้งหมดนะครับ ตัวล้อก็จะเป็นขนาด 70 มิลนะครับ แล้วก็ ความแข็ง 78A นะครับ ล้อค่อนข้างโอเค ล้อใหญ่ นะครับ ตัวนี้ carve ได้ค่อนข้างสนุกนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับ เป็นลูกปืนสีแดงนะครับ เป็นลูกปืนยี่ห้อสไลด์เลยนะครับ a b e c 7นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะลื่นเลยทีเดียวนะครับ ขนาดเท่ากันทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ ขนาด 70 ถือว่าสเปคล้อนี่ให้มาค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่บางรุ่นของสไลด์ก็จะเป็น 65 นะครับ ตัวนี้ ล้อ 70 แล้วก็ตัว deck เป็น 32 เนี่ย carve ได้ค่อนข้างมันนะครับ แล้วก็ อีกนิดนึงก็คือตัว deck เขานะครับ จะมี เหมือน มีบากร่องเอาไว้กันล้อกัน wheel bite เอาไว้นะครับ ทั้ง 4 ด้านเลยนะครับ เห็นไหมครับ ทั้ง 4 ด้านเลยสำหรับเพื่อนๆที่ยังกลัวอาการ wheel bite อีกนะครับ เพราะว่าล้อมันใหญ่ใช่ไหมครับ ก็สามารถไปซื้อยางรองมาเพิ่มได้นะครับ ซื้ออีกขนาด 6 มิลนะครับรองทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ก็จะทำให้ สามารถเล่นสนุกได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เลี้ยวได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสเปค ภาพรวมนะครับสำหรับ Slide Carving Social Club Limited Edition นะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ ตัวนี้ใครชอบของดำนะครับ สีดำตัวนี้ค่อนข้างเท่ เดี๋ยวจะเห็นข้างหลังของผมนี่ก็ ดำล้วนเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่ผมเก็บ แบรนด์สไลด์นี่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่คุ้มค่านะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่าเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปสาธิตการเล่นให้ดูนะครับ ว่าความรู้สึกในการเล่นของตัวสไลด์ตัวนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวจบคลิปแล้วผมจะมาสรุปให้ฟังข้อดีข้อเสียของตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมมาลอง test ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปการสาธิตการเล่นเมื่อสักครู่นะครับข้อดีอย่างแรกของเขาเลยนะครับก็คือ ตัวรูปทรงที่สวยงามนะครับแล้วก็สีดำที่ค่อนข้างเท่เลยนะครับแล้วก็ ตัวขนาด32นะครับเป็นขนาดที่กำลังดีนะครับเหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะครับเป็นขนาดกลางๆที่สามารถเล่นได้ทุกเพศเลยนะครับผมนี่ก็ประมาณ174นะครับตัวนี้ถือว่าเล่นได้เหยียบค่อนข้างจะเต็มนะครับแล้วก็สามารถ carve ได้ค่อนข้างมั่นใจแล้วก็ไม่หลุดเท้าเลยนะครับ แล้วก็สำหรับแบรนด์สไลด์นะครับเป็นแบรนด์ที่ราคาค่อนข้างคุ้มค่านะครับแล้วก็เหมาะสำหรับทั้งมือใหม่นะครับแล้วก็คนที่เล่นมาเก่งแล้วนะครับก็เล่นได้หมดทุกคนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หน้าไม่ไวเหมือนยาวนะครับแล้วก็ ไม่แข็งเหมือน carver นะครับตัวนี้จะอยู่กลางๆนะครับแต่ว่าเราสามารถปรับจูน ให้ไวมากขึ้นได้แล้วก็ ให้แข็งขึ้นได้ด้วยนะครับตัวนี้สามารถเล่นได้ทุกรูปแบบนะครับทั้ง pump track เล่น carve ธรรมดาขึ้น ramp ลงบ่อลงอะไรเล่นได้หมดทุกอย่างเลยครับตัวนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเล่นสนุกมากขึ้นนะครับก็ ผมจะแนะนำนะครับ ให้ลอง riser pad เพิ่มอีกประมาณ6มิลนะครับเขาจะมีขายอยู่ในร้านนะครับตาม Shopee Lazada อะไรพวกนี้นะครับมีขายเราจะลอง riser pad ไปทำไมนะครับ ข้อที่1ก็คือ กันอาการ wheel bite ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่อาจจะเล่นได้ผิดท่าและใช้เท้าเหยียบเนี่ยมันเกิดอาการ wheel bite ได้นะครับเพราะว่าล้อตัวนี้มันค่อนข้างจะใหญ่70นะครับพอเราลองขึ้นไปสูงแล้วเนี่ยอาการ wheel bite จะหายไป แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราจะได้มาก็คือ มันจะเลี้ยวง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัว ระหว่าง truck กับ deck มันนิ่มขึ้นนะครับ มันจะทำให้การยุบตัวในการเลี้ยวเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือสำหรับคนที่อยากจะลื่นมากกว่านี้อีกนะครับก็ผมก็มีทำคลิป สาธิตในการโมเอาไว้แล้วนะครับในการถอดมาทาจาระบีนะครับแค่การถอดมาทาจาระบีนะครับทั้ง truck หน้า truck หลังนะครับแค่นี้นะครับบอร์ดมันก็จะเปลี่ยนเป็นบอร์ดใหม่เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับก็เป็นซีรีส์ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับของสไลด์เนื่องจากขนาดนะครับแล้วก็ ขนาดล้อด้วยนะครับที่ได้ขนาด70มานะครับแล้วก็ตัว รูปทรงนะครับ ที่ค่อนข้างปากเปียวนะครับแล้วก็มี tail ด้านหลังนะครับเพราะว่ารุ่นอื่นๆส่วนใหญ่มันจะเป็นเรียบแบนไปเลยตัวนี้จะมีหางกระดกขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีเวลาทำให้เรา snap อะไรค่อนข้างจะง่ายนะครับเมื่อกี้ก็ลองแค่ snap นิดๆหน่อยๆนะครับก็ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ก็ให้เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดของสไลด์เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ แต่ทีนี้ข้อเสียของสีดำก็มีนิดนึงก็คือว่าสีดำก็อย่างที่บอกนะถ้าเป็นรอยมันก็จะเห็นง่ายนิดนึง ตัวนี้ก็เป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับแบรนด์สไลด์นะครับ สำหรับคลิปรีวิว Slide Diamond Carving Social Club Limited Edition 32 นิ้วสีดำนะครับ ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Sprint's Memories ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ